หากพูดถึงอาวุธที่เป็นดังวิญญาณของนักรบที่ไม่ใช่แค่เหล็กกล้า แต่คือศิลปะ ความศรัทธา และเกียรติภูมิของเราซามูไร ดาบของพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อฟาดฟันศัตรู แต่ดาบทุกเล่มได้ถูกหลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณของช่างตีดาบ และความตั้งใจของผู้ที่ถือมัน ดาบคาตานะ ดาบญี่ปุ่นที่โด่งดังไปทั่วโลก ด้วยรูปทรงอันเฉียบคม และเรื่องราวที่เต็มไปด้วยตำนาน ความเชื่อ และการต่อสู้ วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณไปเจาะลึกตำนานของดาบคาตานะ ทุกยุคทุกสมัย ทุกการเปลี่ยนแปลง เราจะไปศึกษาอาวุธที่ไม่เพียงแต่ฆ่า แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของนักรบผู้มีเกียรติ หากเราจะพูดถึงดาบที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีความน่าเกรงขาม และเปี่ยมไปด้วยเกียรติยศของนักรบ ซึ่งได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ว่าเป็นหนึ่งในดาบที่สง่างาม และมีความเฉียบคมมากที่สุดในโลก ดาบเล่มนั้นก็คือคาตานะ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่ยุคซามูไร เราต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นของดาบญี่ปุ่นทั้งหมด เริ่มที่รุ่นแรกยุคของโจคุโตะดาบโบราณที่มีมาตั้งแต่ก่อนปีคริสตศักราช เก้าร้อย ดาบในยุคนี้ยังคงมีลักษณะตรง ได้รับอิทธิพลมาจากจีนและเกาหลี มักถูกใช้ในพิธีกรรมหรือการต่อสู้ขั้นพื้นฐาน และยังไม่มีลักษณะโค้งอันเป็นเอกลักษณ์ของคาตานะในยุคหลัง เมื่อเข้าสู่ยุคเฮอันตอนปลายจนถึงยุคคามาคุระประมาณศตวรรษที่ สิบถึงสิบหก ดาบญี่ปุ่นเข้าสู่ช่วงโคโตะหรือยุคดาบโบราณที่แท้จริง ในช่วงนี้เองที่แนวคิดของการออกแบบดาบให้โค้งเพื่อการฟันที่มีประสิทธิภาพถูกพัฒนาโดยช่างดาบชื่อดังอย่างมาซามุเนะและมูรามาสะต่างก็ถือกำเนิดขึ้นในช่วงนี้ ต้นกำเนิดของคาตานะไม่ได้เริ่มมาจากดาบยาวที่งดงาม แต่มันเริ่มมาจากดาบสั้นธรรมดาสองแบบ คือซาสุงะและโคชิงาตานะซึ่งต่างก็มีบทบาทสำคัญในช่วงที่ญี่ปุ่นเต็มไปด้วยศึกสงครามและการเปลี่ยนแปลงทางชนชั้น ซาสุงะเป็นดาบสั้นหรือมีดขนาดใหญ่ที่ถูกใช้ในช่วงยุคคามาคุระราวปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันสาม สามร้อยสามสิบสาม โดยนักรบชั้นล่างหรือซามูไรที่ไม่ได้ต่อสู้อยู่บนหลังม้า พวกเขาเดินเท้าเข้าสู่สนามรบ และใช้หอกยาว หรือนางินาตะเป็นอาวุธหลัก ในขณะที่ซาสุงะเป็นอาวุธสำรองสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด หรือการต่อสู้เมื่อไม่มีอาวุธอื่นใช้งาน แม้จะเป็นเพียงอาวุธเสริม แต่ซาสุงะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาดาบพกที่นักรบสามารถเหน็บติดตัวได้อย่างสะดวกคล่องตัว และชักใช้งานได้รวดเร็ว ในขณะเดียวกันโอชิงาตานะ มันก็คือดาบสั้นอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมในหมู่ซามูไรชั้นสูง พวกเขามักพกดาบชนิดนี้คู่กับดาบยาวทาจิเพื่อใช้ในสถานการณ์เฉพาะ เช่นการต่อสู้ระยะประชิดในพื้นที่แคบ หรือการป้องกันตัวเมื่อทาจิไม่สามารถใช้งานได้ คำว่าโคชิในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเอว ดาบชนิดนี้จึงถูกพกพาไว้ที่บริเวณสะโพก โดยเหน็บเข้าไปในสายคาดเอว คล้ายกับการพกดาบคาตานะในภายหลัง เมื่อญี่ปุ่นเข้าสู่ช่วงยุคนัมโบกุโจ ราวปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ถึงปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง และต้นยุคมุโรมาจิ ราวปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สงครามในญี่ปุ่นก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น และดาบยาวขนาดใหญ่แบบโอดาจิเริ่มได้รับความนิยม อย่างไรก็ตาม ดาบยาวเหล่านั้นมีน้ำหนักมาก และใช้งานไม่ค่อยสะดวกในการต่อสู้ระยะประชิด ดาบสั้นอย่างซาสุงะและโคชิงาตานะจึงได้เริ่มมีการพัฒนาให้ยาวขึ้น คมขึ้น และโค้งรับกับสรีระเพื่อให้สามารถใช้งานได้ดี ทั้งการพกพาและการฟันในระยะใกล้ สิ่งเหล่านี้นำไปสู่การเกิดของอุจิกาตานะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของดาบคาตานะอย่างแท้จริง แม้การถือกำเนิดของคาตานะจะเริ่มจากการใช้งานจริงในสนามรบ แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นเหนือดาบประเภทอื่นในโลก ก็คือรูปลักษณ์และสมรรถนะเฉพาะตัวของมัน ดาบคาตานะโดยทั่วไปจะมีความยาวมากกว่า หกสิบ เซนติเมตร หรือประมาณ สอง ชากุ มีลักษณะโค้งเพียงเล็กน้อย ไม่มากเท่ากับดาบตาจิที่เก่ากว่า ใบดาบเรียวยาว มีคมด้านเดียว แผ่นกันมือทรงกลมหรือสี่เหลี่ยม เรียกว่าซึบะ และด้ามจับที่ยาวพอสำหรับการถือด้วยสองมือโดยลักษณะนี้ทำให้ดาบคาตานะเหมาะกับการใช้งานในลักษณะชักและฟันในจังหวะเดียวอย่างแท้จริง นอกจากนั้นหากดาบเล่มนั้นมีลายเซ็นของช่างดาบ หรือที่เรียกว่าเมอิ ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานในการจำแนกได้ว่าเป็นดาบตาจิหรือดาบคาตานะ โดยดูจากลายเซ็นบนโคนดาบ เพราะตาจิถูกห้อยโดยหันคมลง ส่วนคาตานะถูกเหน็บโดยหันคมดาบขึ้น ลายเซ็นจึงอยู่คนละด้านบนโคนดาบ หรือในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านากาโงะการพกดาบในลักษณะนี้ช่วยซามูไรสามารถชักและฟันในจังหวะเดียวได้ทันที ซึ่งเหมาะมากกับการต่อสู้ในระยะประชิด และการป้องกันตัวอย่างฉับไว จนเกิดเป็นศาสตร์การต่อสู้รูปแบบใหม่ อย่างบัตโตจุสึ และภายหลังพัฒนามาเป็น อีไอโด หรือในการ์ตูนจะเรียกว่าเพลงดาบ อีไอ เหมือนที่ตัวละครอย่างโซโลใช้ในการ์ตูนวันพีซ โดยมีชื่อท่าว่า อีไอ ราโชมอน ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ดาบคาตานะของญี่ปุ่นเริ่มมีชื่อเสียงแพร่หลายไปยังจีนและเกาหลี บางบันทึกในราชวงศ์โชซอนของเกาหลีได้ระบุว่ามีการส่งช่างตีดาบเกาหลีไปเรียนรู้จากญี่ปุ่น และบางครั้งก็เชิญช่างดาบญี่ปุ่นมาสอนถึงเกาหลี ดาบญี่ปุ่นในช่วงนี้ไม่ได้มีบทบาทเฉพาะในประเทศ แต่เริ่มกลายเป็นสินค้าส่งออกที่เป็นที่ต้องการในระดับภูมิภาค เมื่อญี่ปุ่นเข้าสู่ช่วงสงครามโอนิน และต่อเนื่องสู่ยุคเซนโงคุ หรือยุคแห่งการรบไม่รู้จบ การใช้ดาบคาตานะยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้น ซามูไรและทหารชั้นล่าง อาชิงารุ ถูกเกณฑ์เข้าร่วมกองทัพขนาดใหญ่ พวกเขาถูกแจกดาบคาตานะที่ผลิตแบบจำนวนมาก เรียกว่าคาซุอุจิโมโนะ เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการในสนามรบ แม้คุณภาพของดาบเหล่านี้จะด้อยกว่าดาบที่สร้างโดยช่างตีดาบผู้ชำนาญ แต่มันกลับแสดงให้เห็นถึงบทบาทของดาบคาตานะในฐานะอาวุธหลักของการรบภาคพื้นดิน หลังจากสงครามกลางเมืองในญี่ปุ่นสิ้นสุดลง และโทกุงาวะ อิเอยาสุขึ้นครองอำนาจในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ญี่ปุ่นเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งสันติภาพที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ เรียกว่ายุคเอโดะ หรือที่เรียกว่ายุคโทกุงาวะ ในช่วงเวลายาวนานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีนั้น แม้สนามรบจะเงียบสงบลง แต่ดาบคาตานะกลับไม่ได้สูญเสียความสำคัญไป แต่ตรงกันข้าม มันกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของซามูไร นักรบผู้ยังคงดำรงตำแหน่งในสังคมญี่ปุ่นแม้ไร้ศึกสงคราม แม้ดาบคาตานะจะเคยเป็นอาวุธสำคัญในช่วงยุคสงคราม อย่างยุคมุโรมาจิหรือเซนโงคุ แต่เมื่อประเทศเข้าสู่ยุคสันติภาพ ดาบเล่มเดิมได้กลายร่างเป็นเครื่องบ่งบอกสถานะของชนชั้นสูงโดยสมบูรณ์ รัฐบาลโชกุนของโทคุงาวะได้ออกกฎหมายควบคุมให้ซามูไรเท่านั้นที่สามารถพกดาบไว้ได้ และต้องพกดาบสองเล่มเสมอ นั่นคือดาบคาตานะ ดาบหลักยาว และวากิซาชิ หรือทันโต ดาบสั้น ดาบสองเล่มเรียกรวมกันว่าไดโช แปลตรงตัวว่าใหญ่เล็ก และได้กลายเป็นเอกลักษณ์ของซามูไรอย่างแท้จริง ไม่ว่าซามูไรจะร่ำรวยหรือยากจน ต่างก็ต้องมีไดโชเป็นของตนเอง ในช่วงเวลานี้เอง ดาบญี่ปุ่นได้เข้าสู่ยุคชินโต หรือดาบใหม่ ซึ่งเริ่มต้นขึ้นราวปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก และดำเนินไปจนถึงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ยุคชินโตแตกต่างจากยุคโคโตะก่อนหน้าอย่างชัดเจน เพราะถึงแม้ว่าดาบจะยังคงใช้อยู่ในสนามรบ แต่การตีดาบเริ่มถูกควบคุมโดยรัฐบาลกลางมากขึ้น ช่างดาบจากหลายแคว้นถูกเรียกไปประจำในเมืองหลวงเอโดะ ซึ่งก็คือโตเกียวในปัจจุบัน และสำนักตีดาบขนาดใหญ่ก็เริ่มตั้งขึ้น โดยดาบในยุคนี้เน้นไปที่ความสวยงาม สมดุล และลวดลายที่ละเอียด สะท้อนถึงสุนทรียศาสตร์ของชนชั้นสูง นอกจากนี้การออกแบบดาบในยุคชินโต เริ่มมีลักษณะเฉพาะตัวมากขึ้น เช่นใบดาบที่กว้างขึ้น ลายฮามงที่วิจิตรขึ้น และเน้นการตกแต่งสึบะอย่างปราณีต คาตานะจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องสะท้อนรสนิยม และฐานะของผู้ที่ครอบครอง มาในด้านของช่างตีดาบ เมื่อความต้องการใช้งานจริงของดาบลดลง ช่างดาบในยุคเอโดะจึงต้องปรับตัวและหันมาใส่ใจในความงามและงานฝีมือแทนดาบที่เน้นไปที่ความคมเพียงอย่างเดียว ดังนั้นดาบคาตานะในยุคนี้จึงกลายเป็นงานศิลปะที่ละเอียดอ่อนและสะท้อนถึงวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้ง โดยตัวอย่างองค์ประกอบที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน ได้แก่สายะหรือปลอกดาบที่ลงรักเงางามและแกะสลักลวดลายต่างๆ หรือฝังมุกอย่างวิจิตรบรรจง ซึบะหรือแผ่นกันมือที่มีลวดลายการแกะสลักที่สะท้อนถึงเรื่องราวในวรรณกรรมหรือศาสนา สึกะหรือด้ามดาบที่พันด้วยด้ายไหมสีดำหรือทอง บางเล่มก็จะหุ้มด้วยหนังปลากระเบนสีขาวหายาก และสุดท้ายคือหามอนหรือใบดาบที่มีลวดลายของคมดาบเป็นรูปคลื่น ดอกไม้หรือหมอกที่มีลวดลายของดาบที่เป็นเอกลักษณ์ หนึ่งในช่างดาบที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนี้คืออุเมทาดะเมียวจู ผู้ก่อตั้งโรงตีดาบอุเมทาดะ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นช่างตีดาบ แต่ยังเชี่ยวชาญด้านการตกแต่งดาบ และการประดิษฐ์เครื่องประดับดาบอย่างครบวงจร พวกเขาเป็นต้นแบบของช่างดาบในยุคเอโดะที่เปลี่ยนจากบทบาทของผู้สร้างอาวุธมาเป็นศิลปินผู้สร้างมรดก เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายยุคเอโดะราวปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ดาบญี่ปุ่นได้พัฒนาเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าชินชินโตะหรือดาบใหม่ๆ ซึ่งเป็นยุคที่ช่างตีดาบพยายามรื้อฟื้นศิลปะและเทคนิคแบบดั้งเดิมของยุคโคโตะกลับมาอีกครั้ง ดังนั้นดาบในยุคนี้จึงมีลักษณะเด่นคือพลังการฟันที่แข็งแกร่ง ใบดาบหนาและแข็ง แต่บางครั้งกลับถูกวิจารณ์ว่าแข็งเกินไปทำให้มันเปราะง่ายในบางกรณี จุดเด่นของชินชินโตะคือการกลับไปเน้นดาบใช้งานจริงท่ามกลางยุคที่ดาบกลายเป็นเครื่องประดับหรือสัญลักษณ์ทางชนชั้น อย่างไรก็ตาม ดาบในยุคนี้ก็เหมือนเป็นเสียงสะท้อนของความเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อยุคเมจิมาถึง ไม่เพียงแต่ดาบชินชินโตะจะถูกลดบทบาทลง หากแต่ทั้งระบบซามูไรก็เริ่มจะถูกยกเลิกอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่คาตานะกลายเป็นสิ่งประดับเกียรติของซามูไร โชกุนโทคุงาวะยังได้วางกฎระเบียบไว้อย่างชัดเจนว่าดาบที่ซามูไรใช้ในโอกาสทางการ เช่นการเข้าเฝ้าหรือการเข้าปราสาท ต้องเป็นดาบแบบทางการ ซึ่งต้องมีปลอกสีดำล้วน ไม่มีลวดลายหรูหรา ด้ามพันด้วยเชือกไหมสีดำ บนหนังปลากระเบนสีขาว ไม่ตกแต่งด้วยโลหะ หรือทองคำที่มากเกินไป การควบคุมลักษณะของดาบไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของสุนทรียะ แต่เป็นการสะท้อนถึงอุดมคติของความสงบ เยือกเย็น และเคารพในลำดับชั้นที่รัฐบาลพยายามสร้างขึ้นในยุคสันติภาพ แม้ภายนอกจะดูมั่นคง แต่ภายในชนชั้นซามูไรกลับเริ่มมีความเสื่อมถอย ซามูไรจำนวนมากในชนบทเริ่มขัดสนทางการเงิน เนื่องจากไม่มีสงครามให้รับราชการหรือสร้างผลงาน พวกเขาจึงถูกจำกัดบทบาท เหลือเพียงข้าราชการกินเงินเดือนที่ไร้พลัง ดาบคาตานะอันทรงเกียรติในหลายครอบครัว จึงเริ่มกลายเป็นทรัพย์สินที่ต้องนำไปจำนำ ขาย หรือแลกกับข้าวสาร ดาบที่เคยหมายถึงเกียรติ กลับกลายเป็นภาระในยามอดอยาก และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของซามูไรที่มาพร้อมกับโลกสมัยใหม่ เมื่อเสียงสงครามเงียบลงจากปลายคมดาบในยุคเอโดะ ญี่ปุ่นก็เดินทางมาสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ นั่นคือการเข้าสู่ยุคเมจิในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นยุคแห่งการปฏิรูปประเทศทั้งระบบ เพื่อเปลี่ยนให้ญี่ปุ่นกลายเป็นรัฐชาติสมัยใหม่แบบตะวันตก และในช่วงเปลี่ยนผ่านอันแสนปั่นป่วนนี้เอง ดาบคาตานะอันเป็นสัญลักษณ์แห่งวิถีของนักรบ ได้ถูกผลักออกจากหน้าประวัติศาสตร์ดังอาทิตย์อัสดง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด จักรพรรดิเมจิได้ฟื้นฟูอำนาจการปกครองจากตระกูลโตคุงาวะ และเริ่มการปฏิรูปประเทศที่เรียกว่าเมจิอิชิน หรือการฟื้นฟูสู่ความทันสมัย เป้าหมายของรัฐบาลชุดนี้คือการสร้างชาติที่แข็งแกร่งให้มีความทัดเทียมกับชาติตะวันตกทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง การศึกษา และกองทัพ แต่สิ่งหนึ่งที่ขวางการพัฒนาคือระบบชนชั้นศักดินาแบบดั้งเดิมที่มีซามูไรเป็นชนชั้นนำรัฐบาลเมจิจึงเริ่มล้มล้างระบบซามูไรทีละขั้น ทั้งการตัดเงินเดือนประจำของซามูไร การยกเลิกสิทธิพิเศษในการเก็บภาษี และท้ายที่สุดคือการห้ามพกดาบในที่สาธารณะ ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก รัฐบาลเมจิประกาศใช้กฎหมายห้ามพกดาบ หรือไฮโตเรอิ ซึ่งมีผลบังคับให้ซามูไรทั่วไปไม่สามารถพกดาบคาตานะในชีวิตประจำวันได้อีกต่อไป การออกกฎหมายนี้เปรียบเสมือนการตัดหัวใจของซามูไรเพราะดาบคือสัญลักษณ์ของเกียรติและตัวตนของซามูไร ดาบคาตานะจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาวุธที่ถูกห้ามพก แต่มันคืออัตลักษณ์ของชนชั้นนักรบที่ถูกสั่งห้ามโดยตรง แม้จะมีข้อยกเว้นให้กับข้าราชการทหาร ตำรวจ และอดีตไดเมียว แต่สำหรับซามูไรทั่วไป นี่คือจุดจบของวิถีชีวิตที่ดำรงอยู่มากว่าพันปี ซามูไรจำนวนไม่น้อยไม่อาจยอมรับการล่มสลายของชนชั้นตนเองได้ หลายคนจึงหันไปจับอาวุธอีกครั้งเพื่อแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลเมจิ หนึ่งในการลุกฮือครั้งใหญ่ที่สุดคือกบฏซัตสึมะในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นำโดยไซโก ทากาโมริ ซึ่งเป็นหนึ่งในอดีตผู้นำซามูไรผู้มีชื่อเสียง เหล่าซามูไรจากแว่นแคว้นซัตสึมะได้ออกมาถือคาตานะและต่อสู้กับกองทัพสมัยใหม่ของรัฐบาล ซึ่งมีทั้งปืนไฟ ปืนใหญ่ และเครื่องแบบของชาวตะวันตก การต่อสู้ระหว่างเกียรติแบบเก่ากับอำนาจแบบใหม่สิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างราบคาบของฝ่ายซามูไร การพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นจุดจบของเหล่ากบฏ หากยังเป็นจุดตอกย้ำว่ายุคของคาตานะได้สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ เมื่อดาบคาตานะไม่สามารถใช้เป็นอาวุธได้อีกต่อไป ช่างตีดาบทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่นก็ประสบกับชะตากรรมเดียวกัน คือตกงานและไร้ที่ยืน บางก็หันไปทำเครื่องครัว มีดทำอาหาร อุปกรณ์การเกษตร หรือแม้แต่ตกแต่งปลอกดาบเพื่อขายเป็นของประดับ แต่ก็ยังมีช่างฝีมือบางกลุ่มที่พยายามรักษาและสืบสานศิลปะดาบญี่ปุ่นไว้ เช่นมิยาโมโตะ คาเนนาโอริ และกัสซัน ซาดาคาสุ ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งราชสำนัก ผลงานของพวกเขาถูกจัดแสดงในวังหลวง และกลายเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ แม้ดาบจะไม่มีที่ยืนในสนามรบอีกต่อไป แต่ในโลกของศิลปะและประวัติศาสตร์ ดาบคาตานะกลับได้รับการยอมรับในฐานะมรดกทางวัฒนธรรม มีนักสะสมอย่างมิซึมุระ โทชิมะ ที่รวบรวมดาบและปลอกดาบโบราณกว่า สามพัน ชิ้น จนเขาสามารถเปิดพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวได้ในภายหลัง การตีดาบแบบดั้งเดิมเริ่มกลับมาอีกครั้งในฐานะศิลปะฝีมือไม่ใช่อาวุธที่ใช้ในการฆ่าฟันกัน ดาบแต่ละเล่มจึงมีคุณค่าทางจิตใจและประวัติศาสตร์มากกว่าทางยุทธศาสตร์ แม้ว่าดาบคาตานะจะถูกลดบทบาทลงในยุคเมจิจากการปฏิรูประบบชนชั้นและถูกห้ามพกพาในที่สาธารณะตามกฎหมายที่ประกาศไว้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก แต่เมื่อญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคแห่งการทหารนิยมในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ดาบคาตานะกลับได้รับโอกาสให้หวนคืนสู่อ้อมแขนของกองทัพอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในฐานะอาวุธของซามูไรอย่างในอดีต หากแต่เป็นในฐานะของดาบทหาร หรือที่เรียกว่ากุนโต ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของนายทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการฟื้นฟูจิตวิญญาณของนักรบ และปลูกจิตสำนึกแห่งความภักดี กล้าหาญและเสียสละตามฉบับของซามูไรให้กลับมาอีกครั้งในหมู่ทหารรุ่นใหม่ ด้วยเหตุผลนี้ดาบจึงถูกนำกลับมาใช้เป็นหนึ่งในเครื่องแบบทหารอย่างเป็นทางการ โดยเฉพาะกับเหล่านายทหารที่จะต้องมีดาบติดตัวทุกคน อย่างไรก็ตาม ดาบที่ใช้ในยุคสงครามสมัยใหม่นี้ มีความแตกต่างจากดาบคาตานะในยุคโบราณโดยสิ้นเชิง เพราะแทนที่มันจะถูกตีขึ้นด้วยมือ จากเหล็กฮามะทากาเนะและผ่านกรรมวิธีแบบดั้งเดิม ดาบในช่วงสงครามโลกกลับถูกผลิตขึ้นแบบอุตสาหกรรม เพื่อให้สามารถจัดหาดาบจำนวนมาก ในเวลาอันรวดเร็วสำหรับกองทัพ จึงได้เกิดดาบใหม่ที่เรียกว่าโชวาโตะ ซึ่งมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับคาตานะ แต่ใช้เหล็กทั่วไปและใช้น้ำมันในการชุบแทนน้ำ ส่งผลให้ดาบเหล่านี้ขาดสมดุลทางศิลปะ และความทนทานแบบดาบดั้งเดิม แต่แลกมาด้วยความสามารถในการผลิตจำนวนมาก แม้ว่าคาตานะในช่วงยุคสงครามโลกจะไม่ใช่อาวุธหลักในการต่อสู้ เพราะทหารส่วนใหญ่ใช้ปืนไรเฟิล ปืนกล และระเบิดมือ แต่ดาบคาตานะกลับมีความสำคัญในเชิงจิตวิทยา พิธีกรรม และเชิงสัญลักษณ์มากกว่า นายทหารญี่ปุ่นจำนวนมาก ใช้ดาบในการประกอบพิธีสาบานตนก่อนออกรบ ใช้ในพิธีการมอบตำแหน่ง และบางครั้งยังใช้ในการประหารเชลยศึก ซึ่งกลายเป็นภาพจำอันน่าสะเทือนใจที่ติดตามญี่ปุ่นไปในบันทึกประวัติศาสตร์สงครามโลก ที่น่าสนใจคือมีนายทหารญี่ปุ่นบางคนที่ยังถือดาบโบราณจากตระกูล หรือใช้ดาบของบรรพบุรุษในการออกรบ ซึ่งดาบบางเล่มมีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี และเคยอยู่ในมือของเหล่าซามูไรจริงๆ ดาบเหล่านี้มักไม่ได้ถูกผลิตในโรงงาน แต่เป็นดาบแท้ที่ได้ถูกสืบทอดกันมา หรือมอบให้โดยราชวงศ์หรือขุนนาง การที่ดาบเหล่านี้ถูกนำกลับมาใช้จริงในสนามรบทำให้เกิดภาพที่ขัดแย้ง ระหว่างความขลังของดาบโบราณ กับโลกสงครามสมัยใหม่ ที่เต็มไปด้วยกระสุน ระเบิด และยุทธวิธีแบบตะวันตก หลังจากที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองกำลังสัมพันธมิตรได้สั่งให้ญี่ปุ่นปลดอาวุธทั้งหมด รวมถึงสั่งให้ส่งมอบดาบที่อยู่ในครอบครองของทหารทุกคน ส่งผลให้ดาบกุนโตและดาบคาตานะหลายแสนเล่มถูกรวบรวมและส่งกลับไปยังสหรัฐและประเทศพันธมิตรอื่นๆ ซึ่งดาบบางเล่มก็กลายเป็นของสะสมของทหารผู้ชนะ ในขณะที่บางเล่มก็ตกอยู่ในตลาดมืด และบางเล่มก็สูญหายไปยังไม่มีวันได้กลับคืน แม้ญี่ปุ่นจะแพ้สงครามและดาบจำนวนมากถูกยึดหรือทำลายไป แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ดาบญี่ปุ่นได้กลับมาอีกครั้งในยุคที่ถูกเรียกว่าเกนไดโตะ ซึ่งหมายถึงดาบที่ถูกตีขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงปัจจุบัน ดาบเกนไดโตะในยุคหลังสงครามไม่ใช่อาวุธสำหรับการสู้รบอีกต่อไป หากแต่เป็นงานศิลปะเชิงอนุรักษ์ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมอย่างเข้มงวด ผู้ที่จะตีดาบได้ต้องได้รับใบอนุญาตจากทางรัฐบาลและมีจำนวนจำกัดในแต่ละปี ดาบเหล่านี้จึงกลายเป็นผลงานศิลป์ที่เน้นฝีมือ ความประณีต และการสืบทอดจิตวิญญาณของช่างตีดาบดั้งเดิม ในยุคปัจจุบัน ดาบเกนไดโตะมักถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ หรือในคอลเลกชันของนักสะสมที่เข้าใจคุณค่าของวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับนักประวัติศาสตร์ คือดาบโบราณที่มีอายุนับร้อยปีจำนวนมาก ถูกนำไปหลอมทำลาย หรือถูกผู้ไม่รู้คุณค่านำไปดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง โดยขาดการอนุรักษ์ที่ถูกต้อง ในขณะเดียวกัน รัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้เริ่มออกกฎหมายใหม่ เพื่อควบคุมการครอบครองดาบ และให้การตีดาบญี่ปุ่นกลับมาเป็นงานฝีมือเชิงอนุรักษ์อีกครั้ง ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องวอร์โซนและช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ